สวัสดีค่ะ วันนี้มาให้ดูใบดึงดินหรือใบดึงหลังร้านช่างโลมเก้าเลี้ยวนครสวรรค์นะคะ วันนั้นที่หนูมาถ่ายให้ดูเนาะตอนนั้นช่างยังทำอยู่เนาะวันนี้เสร็จแล้วค่ะพ่นสีเสร็จแล้วมาให้ดูนะคะว่า รูปร่างรูปทรงเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ ใบดึง ราคา หมื่นสามพัน บาทนะคะ ราคานี้รับหน้าร้านนะคะพี่ไม่รวมค่าจัดส่ง แต่สินค้าใหญ่ขนาดนี้หนูว่าไปรษณีย์ไม่น่ารับเนาะ รบกวนทักเข้ามาถาม ถ้าสั่งก็สะดวกมารับหน้าร้านเองดีกว่าเนาะพี่เนาะ เพราะว่าถ้าไปรษณีย์รับดูแล้วค่าจัดส่งน่าจะแพงพอสมควรค่ะ ใบดึงค่ะ ราคา หมื่นสามพัน บาท ร้านช่างโลมเก้าเลี้ยวนครสวรรค์ค่ะ
ต้นเดือนตุลา อ๋อ ก็
นี่ค่ะ
ห้าวัน ห้าหรือหกวันก็ดำได้
ทางร้านรับทำอุปกรณ์การเกษตรทุกอย่างนะคะ สนใจเข้ามาคุยหรือโทรสอบถามได้ก่อนค่ะ ค่ะ แล้วส่วนอันนี้เป็นขุบ ขุบย่ำนาค่ะ ขนาด สอง เมตร ขุบถาดซิ่งนะคะ ราคา หนึ่งหมื่นสองร้อย ราคานี้รับเองหน้าร้านไม่รวมค่าจัดส่งค่ะ ขุบทางร้านเราเริ่มต้นที่ราคา แปดพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทค่ะ
โอ้ไป
ของเราใช้เหล็กหนามาตรฐานนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ว่าจะบาง นี่ค่ะ ถาด ลูกเป็นลูกหน้าสี่นะคะ ใบตัด ถ้าสั่งเป็นลูกใบบิดทางร้านสามารถทำให้ได้ค่ะพี่
เราก็ประหยัดเราเพิ่มเหล็กหรือเหล็กก็เพิ่มข้าง
ที่นั่งเรานะคะ มีที่เสียบร่มให้ด้วย บางทีลูกค้าบางคนเขาไม่เข้าใจว่ามีให้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็กังวล ไม่ต้องกังวลค่ะ ทางร้านมีที่เสียบร่มให้นะคะ
ตัดไปอ่ะมันก็ตรงเรียก ตัดได้ตัดขาดเลยเอ้ยเจ้า
ขุบทางร้านมีขนาดเมตรห้าสิบ เมตรแปดสิบ สองเมตรนะคะ ทางร้าน มีจำหน่าย ล้อพาย ล้อเหล็ก เขาควาย ชักล่องตีนเป็ดนะคะ เขาควายแต่ละขนาดทางร้านจะขนาดไม่เท่ากันนะพี่ อ่า เพราะว่าเราทำให้ได้ค่ะ แต่ต้องบอกขนาดเขาควายมาให้หนูนะ เพราะว่าเขาควายแต่ละรถนะมันจะใส่ขนาดไม่เท่ากันเนาะ เดี๋ยวสั่งไปเดี๋ยวจะผิดพลาดแล้วจะต้องเสียเวลาส่งกลับมาให้ทำใหม่นะคะ อันนี้แขนขนาดปกตินะคะ เมตรแปดเก้า ถ้าเกินเมตรแปดเก้า ลูกค้าจะต้องสั่งหนูก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเกินแล้วทางลูกค้าจะต้องเพิ่มเงินให้หนู ห้าร้อย บาทค่ะ แต่ถ้าเกิน สอง เมตรขึ้นไปทางไปรษณีย์ไม่รับนะคะ คือต้องมารับหน้าร้านเองค่ะ
นี่ลูกเสาหินหนักก็ลูกเสา ลูกหนัก
ทางร้านเราจัดส่งทุกจังหวัดในประเทศไทยนะคะ ทางร้านไม่มีปลายทางนะคะ สินค้าทางร้านต้องโอนเงินทั้งหมดค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้เดิน เดี๋ยวเดินให้ดูเนาะ อุปกรณ์วันที่เราจะต้องจัดส่ง ของเรามีจัดส่งทุกวันเนาะ บางทีก็ไม่ได้อัดวิดีโอให้ดูนะคะ แต่ทางร้านเราจัดส่งทุกวัน ถ้าคนแถว พื้นที่จะรู้ค่ะว่างานในร้านจะเยอะ เพราะว่าทางร้านเรารับทั้งงานกลึงนะคะ มูเล่วินหลัง เรารับหมดค่ะ เพลาอะไรเราก็รับนะคะ เรารับจริงทุกอย่างค่ะ วันนี้หนูขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ